สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาผู้ชมมาดูเจ้า XCMG XE215C สีเหลืองครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับหนองช้างใหญ่ อ่างเก็บน้ำ 7,500 ไร่นะ อุบลราชธานีครับม่วง 30ตัวนี้ใช้ 6BG Isuzu 6BG 1T K3V นะครับปั๊มของเขา เป็นปั๊มยอดนิยมครับ Kawasaki K3V XCMG นี่ก็จัดจำหน่ายโดย China Machine นะครับ ช่องล่างนี่ก็8ตัว ไกลๆนนก็ทีมงานเอี่ยมสะอาดครับเดี๋ยวซูมให้ดู ทีมงานเอี่ยมสะอาด ข้างบนเป็นกองดินเยอะๆนนก็ มองไม่เห็นรถนะแต่ว่าเป็นทีมงานลุงสุริยัน อาจจะดูมืดๆนะคุณผู้ชมนะอาจจะดูย้อนแสงนะครับมันก็ขออภัยกันด้วยนะวันนี้ก็ ถ่ายคลิปนี่เจอแต่มุมย้อนแสง อีกมุมนึงมันเข้าไปถ่ายไม่ได้นะครับบางทีอาจจะเกะกะหรือว่าอาจจะไปขวาง หรือว่าถ่ายทำไม่ได้นะ เจ้า XCMG บุงกี้ 1 คิว โอ้เจอดินเหนียว ถึงกับกระดกครับแล้วด้านล่าง8ตัว เป็นช่วงล่างกึ่งๆ LC ครับไม่รู้ว่าใช่ LC หรือเปล่านะ รถจีนนี่อาจจะเป็น roller 8ตัวก็ได้นะ LC เขา ปั๊ม K3V นี่ค่อนข้างที่จะหอนดังครับเวลาเขาทำงานแล้วว่าเวลาเขาเจอโหลดหนักๆค่อนข้างที่จะออกอาการหอนดังเหมือนกัน เอกลักษณ์ของเขาเลยก็ว่าได้นะเจ้า K3V ตั้งลำล้อเหนียวไกล ช่วงโซนแถวนี้ก็เป็นช่วงกลางๆครับกลางๆหนองช้างใหญ่เลยนะเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู มันก็มีบางส่วนที่ขุดไปแล้วแต่ว่านู่นครับใกล้ๆนู่นยังไม่ได้ขุดเลยนะ ยังไม่ได้ขุดเลย น้ำก็ยังมีเป็นบางส่วนครับยังสูบออกไม่หมด จัดจำหน่ายโดย China Machine สำหรับเจ้า XCMG ตัว 215 หรือว่าตัว 265 เนี่ยก็เคยเจอแล้วเคยรีวิวกันไปหลายรอบแต่ว่าตัว 235 เนี่ยยังไม่เคยเจอนะ หอนดีมากครับ <laughs> คนขับคุยโทรศัพท์ครับนี่ แถวนี้มันเป็นไกลมันเป็นใจกลางอ่างครับก็เลย มันต่ำสุดนะมันก็เลยมีน้ำ ขุดนิดๆหน่อยๆก็เจอน้ำครับลงไปเมตรครึ่งเมตร2 เมตรเองนะเจอน้ำละ หอนดีใช้ได้ครับ เจ้า XCMG XCMG หรือว่าชื่อเต็มเขานี่ก็เป็นสูโจ Machinery นะครับ สูโจ Construction Machinery Group นะครับ XCMG นี่ก็เห็นหลายๆทีมงานเอามาใช้อยู่นะ ทีมงานหจก.วาสนาหจก. DD Civil Engineering นะครับอันนี้ก็หจก. Empower ก็เอามาใช้เหมือนกันหจก. Empower Construction 2021 ครับ งานนี้เสร็จแน่นอนครับมีหลงมาช่วยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งดัมครับ เจ้าร็อกกี้ครับที่ไหนมีหลงที่นั่นต้องมีล็อกนะคู่ปรับตลอดกาล หลงกับล็อกเนี่ยเขา ต้องเจอ ต้องมาเจอกันครับ สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาแบบคร่าวๆนะครับเจ้า XCMG XE215C ตัวนี้ก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu ครับเป็นแบบ Direct Injection 6 สูบอัดอากาศด้วยเทอร์โบนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ Isuzu 6BG 1T นะครับอยู่ที่155แรงม้าครับ ทำงานประกอบคู่กับปั๊ม Kawasaki K3V ก็เป็นปั๊มยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เองก็เสริมแผ่นเหล็กพิเศษที่ปลายอาร์มให้3แฉกครับมุกี5ฟัน1คิว ช่วงล่างเขาก็เป็นล้อเลื่อนด้านล่าง8ตัวแคเรีย2ตัวใบแท็ก80เซนนะครับ น้ำหนักเขาก็อยู่ที่21ตันครึ่ง22ตันครับขออภัยน้ำหนักเขา22ตัน ถ้าเป็นใบแท็ก60เซนนี่ถึงจะเป็น21ตันครึ่งนะ อันนี้เป็นใบแท็ก80เซนนะครับก็21 22ตัน อ้าว ไหวไหมนี่เลย <laughs> ร็อกกี้เอา รับชมกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆกันในช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า XCMG XE215C นะครับหจก.เอ็มเพาเวอร์คอนทรัคชั่น 2021 ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ